คณะกรรมาธิการศาสนาและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องชาวสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมดร.สส.นิยมเวชกามาสส.สกลนครเขต 2พรรคเพื่อไทย ขออนุญาตนิดเดียวก่อนที่จะให้ ทางตัวแทนท่านเจ้าคุณบัวศรี ท่านเจ้าคุณพระเทพสารเมธี เจ้าคณะจังหวัด กาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์ ได้บอกเหตุผลที่มาว่า คือเราทางวันนี้ ได้นัดหมายกัน จากจังหวัดกาฬสินธุ์ตัวแทน จากนครศรีธรรมราช ตั้งเจ้าจังหวัด2รูป รูปหนึ่งมาซ้อนรูปที่หนึ่งรูปสองซึ่งหนึ่งก็แล้วก็8 ริ้วแต่ว่า ในระหว่างการเดินทางเลยรอไม่ได้เพราะว่าติดปัญหาด้านการสื่อสารนิดหน่อย ผมสสนิยมต้องกราบเรียนว่า เนื่องจาก คำสั่งที่ออกมาเมื่อวันที่ 30 ในการประชุม ของมหาเถรสมาคม ที่ปลดเจ้าจังหวัด3จังหวัดเนี่ยกาฬสินธุ์ ปทุมธานีและ ฉะเชิงเทรา ผมเห็นว่าเป็นการปลดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ประเด็นนี้ก็เราก็ต่อสู้กันมาหลายวันแล้ว ผมเป็นสสในอีสานแต่ว่า ผมเป็นชาวพุทธ ที่รักพระพุทธศาสนา เลยต้องออกมาปกป้องในส่วนที่มันเห็นว่าไม่ถูกต้อง ซึ่ง เราก็ยื่นหนังสือ ไปบ้างแล้วในบางส่วน ผมเองก็เห็นว่าไม่ถูกต้องแต่วันนี้ กรรมการมหาเถรสมาคม วันนี้สำนักพุทธ ซึ่งก็รับเรื่องไปแล้วนะครับท่านเจ้าคุณจากกาฬสินธุ์ ท่านเจ้าคุณจากวัดปทุมธานีที่ถูกปลดก็ไปพบ สมเด็จชินไปแล้วนะสมเด็จมหาวีระวงศ์เนี่ย แต่ไปพบแล้วพอดีเลยปทุมมัน นั้นมาพอดี แต่ไปพบแล้วท่านก็ยังเดินหน้าต่อไป ผมต้องยืนยันว่ามติ ซึ่งถือว่ามติก็ตามแต่มันไม่ชอบ แล้วต่อไปอาจจะต้องยืนยันต่อไปว่า วันนั้นมีการประชุมน่ะมีประธานไหมมีองค์ประชุมครบถูกต้องไหมที่จะเป็นมติเนี่ย ผมต้องเดินต่อไปแล้วล่ะ เพราะวันนั้นเห็นแต่สมเด็จชินสมเด็จมหาวีระวงศ์ มาเปิดประเด็นอยู่คนรูปเดียว ผมยังสงสัยว่ามตินั้นใช้ได้ไหมการประชุมครบถูกต้องไหม องค์ประชุมครบไหม
ธนพงศ์ศิริกุลนะฮะ ในฐานะรองประธาน นะครับการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้ไว้นะครับเพื่อพิจารณาเป็นการเร่งด่วนเพราะถือว่าเป็นประเด็นร้อน ซึ่งวันนี้อนุกรรมาธิการเราก็ประชุมในเรื่องนี้อยู่นะครับก็คาดว่านะประมาณ อาทิตย์หน้าน่าจะเข้ามติที่ประชุมใหญ่นะครับเพื่อที่จะกราบอาราธนานิมนต์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาสอบถาม ว่ามันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเอกสารแล้วก็จะพิจารณาวันนี้นะครับ ก็ไว้อย่างนี้แหละครับก็ขอบคุณครับ
กราบเรียนท่าน คณะกรรมาธิการ การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมที่เคารพทุกท่านครับ ในนามตัวแทนของพุทธศาสนิกชนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดินทางมาขอความเป็นธรรม ผ่านทางคณะกรรมาธิการในวันนี้สืบเนื่องมาจากเหตุผลดังที่ ท่านสสได้กล่าวแล้วนะครับสิ่งที่เราคาใจอยู่ก็คือ เราอยากจะกราบเรียนว่า หากเป็นครูเราจะลงโทษเด็กเราก็ยังต้องอธิบาย หากเราเป็นพ่อแม่เราจะลงโทษลูกเรายังต้องแจ้งเหตุ เหตุใดการถอดถอนเจ้าคณะจังหวัดจึงไม่แจ้งเหตุ ถือว่าเป็นการดำเนินการที่ อาจจะเรียกได้ว่าขาด หลัก Good Governance นะครับขาดหลักธรรมาภิบาลก็ได้ขอฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านคณะกรรมาธิการครับ
สักครู่ครับ สักครู่นะครับ
ในส่วนของ กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิชนนะครับ วันนี้เราได้รับหนังสือ ร้องเรียนนะให้ตรวจสอบนะครับ เรื่องของ การปลด เจ้าคณะจังหวัด สองจังหวัดแล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อวันก่อนก็มีของจังหวัดปทุมธานีนะครับ มายื่นนะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปใน รับเรื่องนะครับ ลงเลขรับเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ของ เจ้าคณะจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ก็มานะครับ เราจะพิจารณากันวันพฤหัสที่ 14 นะครับ เวลา 9:30 น.นะครับจะนำเรื่องของการปลดเจ้าคณะจังหวัด 3 จังหวัดเนี้ยเข้าไปพิจารณานะครับและของมตินะครับว่า มติแรกคืออยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการของเราหรือไม่ นะมติที่ 2 หากว่าเข้าอำนาจหน้าที่นะครับตามรัฐธรรมนูญในคณะของเราเนี่ยก็กำหนดวัน ประชุมนะครับบรรจุเลยนะครับแล้วก็มติที่ 3 คือจะเชิญใครบ้างนะครับจะเชิญใครบ้างอย่างเช่น สำนักพุทธ นะแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ บุคคลที่เป็นข่าวเชิญที่อยู่งานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางที่ผู้ร้องสงสัยตรงไหนก็จะเชิญ บุคคลที่สงสัยว่าไม่รับความเป็นธรรมตรงไหนยังไงนะครับให้มาชี้แจงในคณะกรรมการเรานะครับส่วน วันนี้เรารับ2วัดแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ 9 เวลา 9:30 น.นะครับวัดแรกที่คณะกรรมการเราจะไป ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่จะ นำเข้าสู่วันที่ 14 เนี่ยเขาขอข้อมูลเบื้องต้นจาก ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านเจ้าคณะ จังหวัด 9:30 น.ที่ ไว้เขียนเขตนะครับก็จะไปสอบถามทั้งญาติโยมทั้งผู้ พระลูกวัด นะว่า มีเหตุสงสัยอะไรยังไงหรือไม่นะครับและมีข้อมูลอะไรเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับเราก็จะเดินทางไปที่วัดโสธรนะครับก็ไปหาข้อมูลเหมือนกันนะครับเพื่อนำเข้าข้อมูลนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการวันที่ 14 นะครับ